เออเฮ้อ นี่เป็นการพากย์ครั้งแรกนะจ๊ะ ติดชมได้นะจ๊ะทุกคน รอแป๊บหนึ่งเด้อ มันโหลดอยู่ รอแป๊บหนึ่ง
โอ้โหยโอ้ย ปวดขี้ ปวดฉี่ แม่งปวดทุกอย่างเลย ไม่น่าอั้นเลยอะ น่าจะขอครูเข้าห้องน้ำสักนิดนึงก็ยังดี แหมนั่งสอบตั้งนาน ไม่งั้นคงไม่ต้องมาหาห้องน้ำอยู่แถวนี้หรอก เอ๊ะห้องน้ำอยู่ไหนกูปวดขี้
เออเฮ้อ
หืม ใครอ่ะ
สบตาเธอคนนี้ ไม่รู้ฉันเป็นอะไร
อ๋อหล่อจังเบย
สูด
โอ้ โอ้โห โอ้ใหญ่มากเลย
จะเอากันมาละจ๊ะ
หลังจากนั้นเขาก็พาผมเข้าไปในห้องน้ำสาธารณะ เขาถอดเสื้อผม ถอดกางเกงผม ถอดทุกอย่างเลยอ่ะ กางเกงในยังไม่เหลือเลยอ่ะ ถอดซะทุกอย่างเลยอ่ะ
โอ้โหเสื้อผ้ากางเกงไม่เหลือแน่นอนอ่ะ
ทำไมเขาไม่ถอดอ่ะ
โอ้โห เสื้อผ้าแต่ละชิ้นหนาหนาไม่ร้อนยังไงวะเนี่ย แหมก็ว่าทำไมตัวตัวใหญ่ โอ้เจี๊ยบโอ้โห เล็กจังเลย เอาละเขาอะไรก็งี้ละ ไม่ต้องกลัวหรอก พี่ทำไม่แรงหรอกนะจ๊ะ
ที่จริงผมเต็มใจมานานแล้วแหละครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทนได้ สบายมาก หลังจากนั้นผมก็ถูกอม เอออา โอ้ย แต่ผมลืมไปว่า ผม ผมปวดฉี่
อุ้ยทำไมมันเค็มจังเลย แปลกจริงๆ
อือผมอะผมอั้นต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉี่มันจะแตกแล้วครับ นี่แหละที่ผมมาที่ห้องน้ำอ่ะ ฉี่ฉี่ฉี่มันฉี่มันจะพุ่งอยู่แล้ว
เอาจืบ พี่คิดออกแล้วล่ะนะ ฉี่ใส่ตัวพี่สิ
จะจะเอาจริงเหรอครับ มันแปลกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ มันอาจจะแปลกสักหน่อย แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ไม่ติด เอช ไอ วี หรอก เออฮึบ เข้ามาเลยชาย ไม่ต้องกลัวโรคเอดส์
อืมกำตูด รู้สึกมีอารมณ์ มองดูดีๆมันช่างงามจริงๆเลย ครับ ผมจะเข้าไปแล้วนะครับ เออเออ
เอออืมปล่อยมาเลยชาย เออ เป็นนั่นแหละ นายน่าจะปล่อยหมดตัวแล้วสินะ ตอนนี้ฉันจะสอดใส่เข้าไปแล้วล่ะนะ ทำใจให้สงบ ฉันจะสอดเข้าไปแล้วล่ะนะ โอ้โห
อ่า
เข้าไปแล้ว
ตุยกันสักพัก
อุ้ย ไม่มีอะไรติดหำเลย
ขี้ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าตามคนแปลกหน้า เพราะขี้อาจพุ่งได้